สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้ผมก็ได้คิดค้น combo ลุงข้าวใหม่มาให้เพื่อนๆนะครับ บอกได้เลยว่า damage โคตรจัด แล้วก็โคตรเถื่อนเลย เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ท็อปปิ้งอาจจะมีเงื่อนไขเยอะนะเงื่อนไขเยอะแต่ว่าทำได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่โกโก้นะครับ ใส่เป็น cool time ล้วนแบบนี้เลย ไม่ต้องมีลดความเสียหายทั้งสิ้นนะครับ ให้มี cool time เกิน 21% แค่นั้นพอ นี่นะครับ อาจจะง่ายนะสำหรับบางคนนะครับ ต่อมาก็เป็นนางฟ้าทะเล อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยเว้ย ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟลองเนี่ยไม่ต้องมีลดความเสียหายก็ได้ ไม่ต้องมี cool time ก็ได้ ขอให้เป็นโจมตีล้วนอย่างเดียวนะครับ ต่อมาเพียว อันนี้ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเลย ห้ามให้มี cool time นะครับ ง่ายใช่ไหม <laughs> โคตรง่ายเลย ลดความเสียหายล้วนนะครับ ต่อมาก็อัลมอนด์อันนี้ก็ง่ายนะครับ ลดความเสียหายล้วน ห้ามไม่มี cool time เช่นเดียวกัน ออฟลองก็ลดความเสียหายนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากหรอก แล้วตัวสำคัญที่สุดนะครับ ข้าวไร อันนี้อาจจะดูยากนะ แต่ผมมองว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ขอแค่ cool time เกิน 8% แค่นั้น ออฟลองก็เป็นพลังโจมตีกับลดความเสียหายนะครับ และลดความเสียหายเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ขอแค่มี cool time 8% การออก skill ของทีมนี้นะครับ มันจะไล่ตั้งแต่โกโก้ แล้วก็จะข้ามมาที่เข้าไลท์กับ อัลมอนด์เลยเว้ย มันจะไม่ออกนางฟ้านะครับ นางฟ้าเนี่ยจะไปออกหลังจากที่ลุงข้าวยิงไปแล้ว ทำให้ combo เนี้ยไม่โดนขัด skill นั่นเอง <laughs> และยิ่งใส่เป็นเคียวกับลูกอมนะ โอ้โห โคตรแรงนะครับ กล้าพูดเลย ไปดูกันดีกว่า ว่าเราจะรอดไหม ผมตีกับเพื่อนอ่ะ คือแม่งชนะหมดเลยเว้ย แต่ตีใน rank จริงไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ นี่คือครั้งแรกที่ตีนะ เรียวๆ โอ้คนเกาหลีเว้ย อุ้ยเป็นเคลฟพาเฟ่นะครับ จะรอดไหม ไม่เคยเจอเหมือนกันบึ๊ดโอ้โห โคตรเอาครับ wave แรกแตกเรียบนะครับ ก็ลูกอมนะ มันจะไป buff ให้กับนางฟ้านะครับทุกคน หลังจากที่ลุงข้าวยิงเนี่ย ลูกอมมันก็จะติดปุ๊บ เป็นไง โคตร perfect ครับ <laughs> ตบ meta ได้นะครับสำหรับคนรักลุงข้าวนะ ทีมแรกเรากินเขานิ่มๆ 12 ถ้วยนะครับ ลองดู damage 900,000 กว่า คือมันได้ออก skill ก่อนอะแล้วเขายังไม่ทันได้ buff ป้องกันเลย ยังไม่ buff ลดความเสียหายเลย คือเราตีได้เต็มที่นะครับ ลองตีคนนี้ไหม เราขอตี meta ก่อนละกัน นี่นะครับ แพ้ชนะไม่รู้เหมือนกันนะเว้ย เพราะว่าลองกับเพื่อนกับลองใน rank จริงมันไม่เหมือนกัน <laughs> บอกไม่ได้ ปุ๊บ โอเค ได้ออกก่อน ปึ้ง โอ้โห เห็นไหม ไม่ต้องใช้ลดความเสียหาย เพราะว่ามันกินเขาตั้งแต่ wave แรกแล้ว ที่เหลือก็คือยื้อเกมไม่ได้แค่นั้นนะครับ เขาจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวเราก็จะได้เปรียบมากๆโคตรเท่เลยว่ะลุงข้าว <laughs> เฮ้ยเนี่ยแกะทั้งคืนนะเว้ย10 ถ้วยนะครับ ลองคนนี้ไหมมันไม่ใช่ meta เราอาจจะพลาดหรือเปล่า ขอเก็บพวกลองดูทีม summon ก่อนละกันนะครับ summon ผมก็ยังไม่เคยตี อาจจะโดนเขานะ <laughs> แต่ว่าถ้าโกโก้ buff ทันเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหามั้ง มาปึ๊บยิงปึ๊ด โอ้โห โคตรแรงนะครับโอ้โห เฮ้ยเอาว่ะแต่ว่า damage เขายังต่อเนื่องเขาไม่เหลือตัวไหนแล้วนี่ว่ะโอ้ชิวๆครับเฮ้ยกิน summon นิ่มๆเลยเว้ย โอ้โห เป็นการตี summon ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ10 ถ้วยนะ ID นี้ก็เป็น ID รองนะครับไม่มี Kingdom Pass อาจจะนานนิดหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตตีให้หมดเลยเพราะว่า ขี้เกียจรอ ไปลองดูทีมนี้เขามีเพียวอาจจะไม่ทันหรือเปล่า มาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เชี่ยมึงสุดเกินโอ้โหโคตรเอาครับทุกคน ลูกอมไปติดที่นางฟ้านะครับสังเกตว่า wave แรกเนี่ยหลังจากลุงข้าวยิงปุ๊บลูกอมมันยังมี buff ติดอยู่ใช่ไหมทำให้นางฟ้าเนี่ยได้ damage เพิ่ม 20% ระเบิดแถมยัง critical นะครับ ใส่เคียวใส่ลูกอมแม่งยังไงก็ขี้อ่ะถูกปะ damage ตูมเดียวแตกนะครับ คนนี้เขาเป็นแบบไอ้นี่นะทีมแบบน่าจะเป็นจิ้งจอกนะครับขออนุญาตแก้ทางไป เพราะว่าลุงข้าวไปตีเนี่ยมันจะไม่เห็นประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ขอแก้ทางไปชิวๆชิวหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าลุงข้าวจะกลับมาได้นะ ผมแกะเล่นๆอ่ะ กะแล้วว่าจะให้ combo มันออกประมาณนี้ตอนแรกแม่งไปใส่เป็นนางฟ้าผสม cool time ใช่ไหมนางฟ้ามันออกก่อนลุงข้าวโดนขัด skill ผมเลยแบบจัดให้นางฟ้าเนี่ยไม่ได้ออก skill นะครับพอจัดให้นางฟ้าไม่ออก skill เพียวเสือกออกอีก <laughs> เลยต้องมาแก้ท็อปปิ้งเพียวอีก สุดท้ายก็เลยใส่แม่งไม่ให้มันออก skill นะครับอ่ะโอเคตบ summon กันเลยดีกว่า ถ้าดีผมกะจะใช้ทีมนี้ยาวๆเหมือนกันโอ้ยเกือบกดแล้วกดอุ้ยเกือบกดนะครับลืมไป <laughs> ดิ เกือบกดผิดทีมนะครับ เล่นให้มันหลากหลายนะครับอย่าเล่นจำเจนะปึ๊บลุงข้าวยิงนางฟ้าโอ้โห summon เหรอมึง summon เหรอเฮ้ยแต่ว่าตัวเขาไม่แตกว่ะชิบหายแล้วครับเราไม่มีลดความเสียหายโอ้ยน้ำแข็งมันแช่โอ้ยไอชิบหายแล้วโอ้โห นี่คือท็อปปิ้งเราเน่ามากนะครับทุกคน ท็อปปิ้งโกโก้ก็เน่านะครับ <laughs> ทั่วๆไปเอา ไม่น่ารอดอะตานี้แต่ว่าถ้าท็อปปิ้งดีกว่านี้นะครับผมว่าไปได้นะเฮ้ยไอ้อย่าเพิ่งแตกอมอนชิบหายแล้วฝืนไว้ โอ้ยเกือบจะแพ้แล้วดีนะเพียวแม่งเอาอยู่โอ้ ชนะเฉย รอดมาได้ไงวะเนี่ย ได้นะได้นะ เดี๋ยวต้องไปเพิ่มลดความเสียหายเข้าไลน์นะครับของผมอยู่ที่20 23นะครับเอาสัก25ขึ้นไปเนี่ยจะโคตรดีเลยแล้วที่สำคัญคือออฟลองพลังโจมตีมันหาไม่ได้แล้ว cool time กับพลังโจมตีเนี่ยมันได้น้อยนะครับ อามอนก็แค่ 30% ผมไม่มี ท็อปปิ้ง cool time ที่แบบ มีทั้ง cool time แล้วก็ลดความเสียหายร่วมกันเนี่ยหายากมาก ถ้าโกโก้ได้ลดความเสียหายสักหน่อยนะสัก 15% ขึ้นไปอ่ะมันน่าจะรอดจากการโจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับใครดีก็ลองซัดให้มันเต็มที่เลยแล้วมาเม้นบอกด้วยว่ามันโหดเปล่าเฮ้ยทีมเคฟก็ยังไม่เคยเจอนะลองดู มันน่าจะ buff ทันว่ะรอดไหมเนี่ย ไอเคฟเฮ้ย แต่ว่าน้ำแข็งเขาไม่แตกโอ้ตานี้น่าจะยากครับเพราะว่าแกะเขาไม่แตกนะเหมือนเขาจะฟื้นมาหรือเปล่า โกโก้ฮิวสักนิดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไหมน้ำฟ้าระเบิดเอ้ยเอาว่ะเอ้ยสุดจัด แต่ว่าเราจะยื้อเกมไหวเปล่าครับเขาดันเรามาแล้วเขาดันเรามาปื๊ดไอ้แกะมึงตายไป โคตรหล่อเท่ ผมนี่แอคเลยนะครับได้มา5ถ้วย ใช้ได้นะโอ้คนนี้เป็นจิ้งจอกผมว่าตัวที่เขาปิดเนี่ยน่าจะเป็นกล้าหาญหรือเปล่านะครับ ตีธรรมดาก่อนที่มันแบบไม่ซับซ้อนนะครับ คนนี้ master 2ทีมเคลฟไปแยะเมื่อกี้เราก็ชนะทีมเคลฟนะครับ ตอนนี้จะรอดไหมบึ้มอุ้ยบินไป2ตัวแต่ว่านางฟ้าเขาอยู่ตอนนี้อาจจะชนะครับเขาไม่มีตัวฮิวแล้ว แต่ว่าเขามีตัวซับ damage ถึง2ตัวนะครับอันตรายว่ะอันตรายฝืนไว้ฝืนไว้ ยิงปืดมันต้องอย่างนี้สิวะ <laughs> ลุงข้าวแม่งเอาจริงว่ะโคตรเอาอ่ะลุงข้าว อีกทีนึงอีกทีนึงปึ๊บ หรือใครอยาก play safe นะ ถ้าคิดว่า damage มากพอผมว่าเอาลูกอมออกได้เว้ยแล้วก็ใส่เป็นนาฬิกาใส่เป็นขนนกอะไรพวกนี้แทนได้ครับลองไปปรับใช้กันนะอันนี้แค่เป็นแนวทางครับเห็นว่ามันโหด โคตรสุด ใครรักลุงข้าวนะครับผมบอกเลยว่าคืนชีพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มี Kingdom Pass นะเนี่ยยังขึ้นแรงสูงๆได้นะเว้ย ดังนั้น ไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับคุณไม่มีตังเติมในแพทย์หลังๆเป็นไง <laughs> เฮ้ยแต่ว่าโอ้น้ำแข็งเขายังอยู่ ตัวฮิวไปยังตัวฮิวเข้าไปและอาจจะได้เปรียบนะครับต้องฝืนไว้นิดนึง ลุงข้าวเนี่ยถ้าไม่โดนขัด skill จะเป็นอะไรที่โคตรโหดนะครับแต่ถ้าโดนขัด skill นี่โอ้โหขนมเลย <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องใช้ได้นะครับ ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ 10ถ้วยโอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้ <laughs> อันดับขึ้นไป 5,000 กว่า คนนี้เขาเป็นจิ้งจอกอะผมว่าน่าจะเป็นทีม stun หรือเปล่า ไม่รู้นะขออนุญาตตีครับอาจจะแพ้เว้ย ขอไม่ใช้ทีมแก้ทางแล้วกัน เขาปิดตัวแปลกๆ damage เขาไม่น่าพอนะครับปึ๊บ เฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้วโอ้ยไม่ได้นะครับทุกคนอันนี้ควรจะทีมแก้ทางนะ ผมไม่รู้ไงว่าเขาใช้แบบไหนนะครับโอเคเสียเวลา ยอมรับความพ่ายแพ้ไป1ตา ก็หลบๆไอทีมพวกนี้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วทีมตระกูล เข้าไลท์จิ้งจอกครับแก้ทางง่ายๆถ้าใช้เครปนะครับกับ กิ่งทับทีมมาตัดทีมนี้เลย โกโก้บัฟนะครับปุ๊บลุงข้าวยิงนางฟ้าระเบิดต่อปุ๊บหมดตีที <laughs> เฮ้ยโกโก้เขาบินโอเคสบายแล้วมี2ตัวนะครับ โหไม่น่าเชื่อนะว่า wave แรกมันเก็บเขาไปเท่าไหร่3ตัวนางฟ้าติด buff โจมตีต่อ นางฟ้าเนี่ยจะทันลูกอมตลอดเลยนะครับแต่ถ้าให้ดีนะเพิ่ม cool time อีกสักนิดเนี่ยมันน่าจะไม่ออกทับกระลุงข้าวหรอกเอาสัก เท่าไหร่อ่ะสัก 4-5% ผมว่าน่าจะได้แล้ว อันนี้ของผมมันน้อยไปนิดนึงนะครับ โอ้ยคนนี้เขา สมบัติเวล5ขึ้นมา3ผมว่าเก่งนะต้องยอมรับนะครับ ท็อปปิ้งน่าจะเถื่อนมาก แต่แตกไปซะ <laughs> ตั้งแต่ลองมานี่ก็อาจจะต้องหลบ summon นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า summon เนี่ย ถ้าปิดเขาไม่ได้เราก็ cool time นานเนอะแล้ว summon damage มันจะต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทีมจิ้งจอกเมื่อกี้ที่เราแพ้ไป แค่2ทีมเท่านั้นที่เหลือผมว่าไม่น่ามีปัญหาด้วยการที่เราสามารถตีได้ตั้งแต่ต้นเกมขนาดนี้โอ้โหใครก็ไม่ทันเราแน่นอนนะครับ ท็อปปิ้งทำไม่ยากด้วย มาคนนี้โอ้เป็นเครปอีกแล้วนะครับไม่ทัน buff หรอกมึงยิงยิงตูมโอ้โหแตกหมดตีเอ้ย เดี๋ยวไปทำใน ID หลักนะครับเนี่ยเป็นความโกงของผมเว้ยคือผมมีหลาย ID ใช่ไหมผมไม่ต้องเสียค่าปรับท็อปปิ้งใน ID หลักเลยคือลองใน ID ลองก่อนถ้ามัน work เนี่ยก็ไปใช้ใน ID หลักตามนะครับ <laughs> นี่เป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็ได้ลองทีมให้เพื่อนๆด้วย ขนาดโกโก้ไม่มีลดความเสียหายนะเนี่ยมันก็พอจะยืนไหวนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาท็อปปิ้งเพิ่มเติมแล้วใส่ให้มันสักเท่าไหร่ดี20อยากได้สัก 20% อะแต่แม่งไม่รู้จะไหวเปล่า เฮ้ยคนนี้เป็นแท้งเดี่ยวลองไหม เรายังไม่ได้ตีแท้งเดี่ยวเลย ขอตีคนนี้ก่อนแล้วก็ปิดด้วยแท้งเดี่ยวคนเมื่อกี้นะครับ อัตราชนะเกือบ 100% นะ <laughs> ใช่ถ้าไม่นับไอ้จิ้งจอกนะครับอัตราชนะคือสูงมาก มึงจะสุดเกิน โอเคอีกตูมเดียวมึงไปแน่ตูมเดียวมึงไปแน่ คอมโบที่มาแรงนะครับช่วงนี้ ไม่ซ้ำใครแน่นอนทีมแบบนี้นะครับโอ้โห อ้าว โกโก้ไปปั้นปึ๊บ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 ยิงโอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้ครับ <laughs> 6ถ้วยโอ้โหถ้วยเราขึ้นกระฉูดเลย เก็บง่ายนะ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยคนนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นพาเฟ่ปะ ไอ้นี่ปะ ไอ้น้ำแข็งกับพาเฟ่นะลองดูว่าใช่ไหมโอ้เป็นฟักทองพาเฟ่นะครับกึ่ง summon นะคนนี้แตกไปดิมึงตูม ฟักทองพาเฟ่เหรอฮะ มึงเก่งนักเหรอ ได้วะ work ครับทุกคน ใครท็อปปิ้งดีกว่านี้ผมบอกเลยคุณขึ้นมัด2มัด1ได้เลยนะถ้าทีมขนาดนี้นะครับ เนี่ย ไปต่อยอดกันเอาเองเว้ยตัวอย่างหลักฐานมีนะครับว่ามันโอ้โหตบชิว แต่ว่ายังไม่สะใจวะ ยังไม่ค่อยสะใจเลยวะ <laughs> เอาอีกสักตาไหม ตั๋วเหลือใบเดียว ตีคนที่ตึงที่สุดเลย คนไหนดีเอาแรงสูงสุดในเนี้ย10อันนี้มา3ตีมา2เลยโอ้มา2คนนี้ตำราเวล9นะครับ มึงจะสุดไปไหนวะตำราเวล9ขึ้นมา2ได้เนี่ย MSE 0110นะครับขออนุญาตตีนะ ปึ๊บปึ๊บ โบ <laughs> bye bye ทั้งตี้นะครับทุกคนคือโอ้โห damage มันแรงเกินไปครับทุกคน ใครชอบลุงข้าวผมกล้าพูดเลยว่าโคตรดีครับทีมนี้ กว่าจะได้มาแบบนี้ผมหมดตังค์ไปเยอะนะดังนั้นนะครับ ไปลองดู หมดตังค่าแกะท็อปปิ้งโคตรเยอะ <laughs> โอเค แอคเลยครับ <laughs> ขึ้นมา2เฉยเลยโอ้โหอันดับ4 4 4 7 4 8นะครับมา2อยู่ที่2650นะครับโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย